เดี๋ยวเด้อจ้ะแป๊บนึง
โอ้
ถ้าเขามีตังค์เขาก็สิอยู่โดน
นี่คนมีตังค์
ใช่
มีบ่ล่ะ
นี่ติตังค์มันเป็นจังซี่เด้เนาะ <laughs> บ่เคยพ้อ
สูไปอยู่ไสมา
แล้วเขาก็ไปอยู่พุ่นแล้วไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลๆพุ่นแล้วอยู่สกอตแลนด์พุ่นแล้ว
โอ้อันนี้มาพักสินี่
เออมาพักจังได้ไปถางป่า
แต่ว่ามาพักสวนบ้านไหม
โอ้ฉันก็คิดว่าฉันสิมาพักนั่นล่ะเธอแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันเบิ่งเสียงฉันว่า <laughs> ไปนะไปให้ไปนะ
ไปนะ เออโอ้โดนโผล่มาเทียนึงเนาะคันประมาณนี้บ่เห็นหน้าซ้ำเด้นี่เนาะ
แม่น
โอ้เนาะ
โอ้ถ้าเธอประมาณนี้ฉันก็บ่เห็นฉันเด้ฉันก็บ่เห็นเธอเด้
ใช่แม่น
เออเป็นจังไดแน่อู้ฉันอยากกินปลาดุก อู้ฉันอยากกินปลาเพื่อฉันจะได้ฉลาด ฉันยังจะปึกอยู่
อีนางศิลป์เอ้ยฉันก็สำบายดีอยู่ดีมีแฮงจังซี่ล่ะ
โอ้ฉันอยากกินปลา
จากที่ไปซื้อของนะคะ
นี่ที่มอง
ทุกคนก็พ้อหมู่นะคะก็คุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ เวลาต่อมานะคะรถต๊องแต๊งเขาเจ้าเพิ่นก็มาขายอยู่ในบ้านเรานี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะเพิ่นก็มีพริกมีหยังให้เราเลือกหลากหลายมากเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าเราบ่ต้องออกไปข้างนอกเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นผู้เฒ่าเพิ่นออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะรถต๊องแต๊งมาเพิ่นก็มาหาซื้อตามรถต๊องแต๊งนะคะ เพิ่นก็ได้กินแกงเห็ดเพิ่นก็ได้กินทอดปลาทูแล้วจ้า มามื้อนี้นะคะก็เป็นงานกฐินนะคะของไอ้ตำบลโคกสูงคูขาดนะทุกคนก็เลยพาทุกคนนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศแบบคร่าวๆกันเนาะจ้ะเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันแน่เนาะมาไอ้ทานเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นมีน้ำยาเนาะทุกคนเนาะถัดมานะคะก็จะเป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนค่ะนี่จ้ะเพิ่นก็ไอ้ เฮ็ดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอยู่เด้อทุกคนเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อนี่จ้ะเดี๋ยวออมสินขอปิดเสียงเจ้าของนะคะ เพื่อให้ได้อรรถรสเนาะจ้ะเนาะกับบรรยากาศนะคะ ที่ หมู่เพิ่นนะคะได้มาร่วมทำบุญกันเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย เก่งเก่งใจ <laughs> ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวอายไปเบิ่งลาดลาวก่อนเด้อโอเคโอเค
ตาหมูนางสงสัยเนาะจ้ะว่าเอ๊ะเขามีงานอิหยังกันนะคะออมสินก็เลยบอกว่าเป็นงานกฐินนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเหมือน charity เนาะคือแบบว่าเราสามารถที่จะไปกินนะคะฟรีได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าหมู่เพิ่นนะคะก็มาเฮ็ดทานกันเนาะจ้ะเนาะนางก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่นางมาวัดโดยที่บ่ต้องเสียตังค์ค่ะทุกคนค่ะ
ก็หาเห็ดได้หลายอยู่ ก็บอกของฝากหาเห็ด
เอิ้นนะบ้าวสวัสดีนะ
เอิ้นน่ะบ่าวเอิ้นน่ะบ่าวนะเอา come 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 to say hi about to her please.
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นพี่เอนะ เพราะว่าเพิ่นน่ารักมากทุกๆคน พี่เอนะคะกับแฟนเพิ่นนะคะเฮ็ดไอ้สวนนะคะเกษตรผสมผสานนะ แต่ว่าไปคราวนี้น่ะเพิ่นน่ะไอ้สวนออมสินไปไอ้อยู่สวนเพิ่นอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าออมสินน่ะบ่มีเวลาอีหลีนะคะ เพราะว่าถางป่าเจ้าของบ่ทันได้แล้วเลยนะคะเลยบ่ได้ไปหาเพิ่นแต่ว่าปีหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปนะคะ ทุกคนค่ะออมสินก็สิพาไปหาเพิ่นอยู่นะคะพาทุกคนไปเบิ่งสวนเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจแบบ เพิ่นอยู่กันแบบใดเนาะเพิ่นมีรายได้กันแบบใดนะคะ เดี๋ยวออมสินจะพาทุกคนพาไปเบิ่งนะคะ อยู่บ้านเฮานะคะก็อยู่ได้แค่ขอให้เฮานะคะ รู้จักประยุกต์เนาะทุกคนเนาะไอ้เฮ็ดไอ้เกษตรให้มันไอ้นี่นะคะให้มันยั่งยืนนะเดี๋ยวปีหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าเงินหลายนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนมาชมเพจออมสินหลายๆนะคะก็สิมีโอกาสพาทุกคนเข้าไปหาเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ มาหากินลอดช่องกันก่อนจ้านี่จ้ะอันนี้นะคะก็เป็นพี่สะใภ้นะคะกับไอพี่เอเนาะเพิ่นร่วมทานกันนะคะ มาเฮ็ดไอ้ข้าวลอดช่องเนาะค่ะ ทุกคนค่ะโอ้ยบ่ได้กินมา3ถึง4ปีแล้วนะคะมื้อนี้ก็จัดเต็มสักหน่อยนึงล่ะค่ะก็ยังพ่อแม่พี่น้องบอกเนาะจ้ะเนาะ อีหยังที่เฮาบ่ได้กินอยู่พุ่นนะคะเฮามาอยู่นี่เฮาฟ้าวกินโลดเพราะว่าอยู่พุ่นมันก็แพงนะทุกคนว่าบ่จ้ะนี่ก็จัดไปเลยจ้า กินลอดช่องเสร็จนะคะ สิ่งที่ขาดบ่ได้นะคือตำส้มบักหุ่งจ้าทุกคนปะไปลุยกันเลย
นั่นเด้ถาดหลายบ่นั่นเอาบ่บ่นั่น
แม่
ขอบคุณค่ะ มั่งมีมั่งมีครบไปครบไปเป็นยังไงวะ
มา
ไปลูก เออไปนี่กูก็ใส่ถุงหิวไป แม่ขนมแม่ โอ้ตายแล้ว
ขอเบิ่งกันนี่เด้อ
มึงอย่าคอบ่หูเรื่องเลย
เป็นตอนก็ได้เด้อ
ผู้ตำนะคะกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมละค่ะกับพี่เป้ยละค่ะ ทุกคนค่ะ มาเด้อมาเด้อมาหากินตำส้มบักหุ่งนำเพิ่นนะคะ มื้อใดเพิ่นบ่ขายเพิ่นก็สิมานี่ล่ะจ้าลงทานเฮาต้องรีบมากินก่อนเนาะค่ะเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ไปมันนี่ ใส่ผงชูรส50มึงก็มาใส่บักกอกเนี่ยเปื่อย
เอามากอกเขาไปใส่ละ
นี่แม่เอ้ยนี่นางเอกนี่มึงโอ้โหเลยตำบักหุ่งบักกอก
เบิดแล้วเบิดเลยนะคะเบิดแล้วเบิดเลยค่ะ
กูบ่บ่ได้อยู่ข้างบ้านบ่ฮู้ว่า
ไปเท้าตามนี่เราไปหาตากล้วย
เหมามึงบ่
ไม่ไปไปเด้อสวัสดีค่ะคนสวยกินไปกินตำหุงไปลูก
เย็นไปตำมาเจ็บ
30 บาทนะคะ
ไปซิอีกทีตอนไปซื้อเพิ่น
30 บาทนะคะ
ไปเด้
ซื้อค่ะ
เอาเลยจ้าซ่อน
วันนี้
เอาเธอไป ไป ไป
เอาถุงแล้วไม่กินตับกินกับข้าวบ้านข้าวเหนียว
บรรยากาศโรงทานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกๆคนค่ะ หลังจากที่ไปวัดกันเสร็จเนาะค่ะ ออมสินกับหมูตุ๋นกับตาหมูนะคะ จะแวะไปนาสักแป๊บหนึ่งนะคะ จั่งใดมื้อนี้ออมสินฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน พ้อกันใหม่จ้า